มันเกี่ยวกับไฟข้างบนนี้
โอเคสุนัขตัวเมียนะครับ ก่อนที่เราจะทำการตรวจ vaginal cytology จริงๆ เรามีการตรวจอวัยวะสืบพันธุ์เพศเมียนะครับ ในหลายรูปแบบนะครับ เริ่มจากนะครับอ่าให้สุนัขนอนลงนะครับอ่านอนบนโต๊ะนิดนึงหนึ่งสองปุ๊บนะครับตรวจคลำเต้านมนิดนึงนะครับ โดยทั่วไปการตรวจคลำเต้านมเป็นส่วนหนึ่งของการตรวจระบบสืบพันธุ์เพศเมียนะครับ ใช้มือนะครับค่อยๆจับนะครับเบาๆนะครับ ดูจำนวน teat นะครับ ว่าเขามีเต้านมกี่อันนะครับ อย่างตัวนี้นะครับมีหนึ่งสอง สามสี่นะครับ ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ บางตัวจะมีเก้าหรือบางตัวจะมีสิบนะครับ ในสุนัขที่ตัวสั้นแบบนี้นะครับ พันธุ์บีเกิลส่วนใหญ่จะมีแปดหรือเก้านะครับ ในสุนัขที่ขนาดโตขึ้นกว่านี้อีกหน่อยก็จะมีสิบหรือว่ามีห้าคู่นะครับ ในตัวสั้นจะคล้ายกับคล้ายกับแมวนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคลำเนี่ยให้ใช้มือคลำลงไปที่ใต้ ฐานของหัวนมนะครับ เพื่อดู mammary gland คือ mammary gland ก็คือต่อมเต้านมเนี่ย มันจะอยู่ใต้ กระจายไปเรื่อยๆนะครับ เป็นวงออกไป ไม่อยู่ในส่วนตรงแนวกลางของลำตัวนะครับ ตรงนี้ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีก้อน mass ขึ้นตรงกลางๆมาเนี่ยส่วนใหญ่ให้assume ไว้ว่าอาจจะไม่ใช่นะครับ เวลาคลำตรง inguinal ให้ระมัดระวังนะครับ มันจะมีต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ไขมันอยู่จำนวนมาก คือถ้าเป็น tumor mass จริงๆเนี่ยเวลาเราคลำจะเราจะรู้สึกว่ามันเป็นก้อนที่ค่อนข้างแข็งนะครับ คล้ายๆกับถั่วเขียวหรือว่า เอ่อเมล็ดถั่วขนาดเล็กนะครับ ยิ่งคลำตรวจพบเร็วเท่าไหร่นะครับ ต้องโน้ตนะครับ ต้องเขียนเอาไว้นะครับว่าอยู่บริเวณไหนอย่างไรนะครับ อยู่ที่เต้าบริเวณไหนนะครับ ไปอ่าน anatomy เพิ่มเติมนะครับ เรียนไปหมดแล้วนะครับ ว่าตาตาลาเต้ามีชื่อเรียกว่าอะไรนะครับ เราจะเขียนลงตามนั้นนะครับ จากนั้นเนี่ยพอเต้านมเสร็จเราค่อยมาตรวจที่ อ่าสุนัขให้สุนัขยืนนะครับ ผู้ช่วยสามารถจับหางเอาไว้ได้นะครับ ดูบริเวณด้านท้ายนะครับ ก็คือบริเวณ vulva หรือว่า เอ่อส่วนของ perineal area นะครับ หมาบางตัวเนี่ย perineal area ตรงนี้เขาจะค่อนข้างปิดลงมาเยอะ เห็นเห็นไหมครับ มันจะปิดลงมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าในช่วงที่เขาไม่ได้เป็นสัดนะครับ วิธีการก็คือใช้นิ้วนะครับ พี่ลองใช้นิ้วกลางนะครับ ยกขึ้นมา ยกขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมาให้ดูอย่างนี้เนาะ ยกขึ้นมาแล้วก็ อีกนิ้วหนึ่งนะครับ ลองเปิด perineal ขึ้นไปให้เห็น vulva ทั้งหมดอย่างนี้นะครับ เราก็จะสามารถมองเห็น vulva ทั้งหมดได้ มือหรือนิ้ว ข้างหนึ่งเนี่ยใช้คลำนะครับเบาๆไปที่ vulva ทั้งสองข้างนะครับ ดูว่ามันมีลักษณะของการบวม edema หรือ swollen หรือเปล่านะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่สุนัขเป็นสัดในช่วง proestrus เนี่ยมันจะบวมแล้วมีลักษณะแข็ง คือบางตัวเนี่ย ผ่านการมีลูกมาแล้วหลายตัวบางทีวอลว่ามันดูใหญ่ มันคล้ายกับบวม แต่คลำจับดูเนี่ยมันจะไม่มีลักษณะของการ swollen หรือว่า edema มันก็จะไม่ค่อยมันก็จะไม่แข็ง มันจะไม่มีการบวมน้ำอยู่ เพราะฉะนั้นคลำเราต้องคลำแล้วทราบแยกกันให้ออกนะครับ ว่าเป็นขนาดที่มันใหญ่ขึ้นหรือว่า เอ่อมันเป็นเอ่อการบวมจริงๆนะครับ พอเข้าสู่ proestrus แข็งมากนะครับ ส่วนใหญ่คลำแล้วหมาก็จะค่อนข้างไม่ชอบ แล้วก็จะเอาพยายามเอาหางมาปิดหรือนั่งลงนะครับ ซักดูนะครับ ถ้ามี vaginal discharge นะครับ มันก็จะไหลออกมาอยู่ส่วนด้านด้านภายนอกนะครับ โอเค วิธีการทำ vaginal smear หรือ vaginal cytology collection นะครับ สามารถทำได้สองวิธีก็คือการใช้ speculum vaginal speculum ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวตอนปีห้าจะได้ทำนะครับ เดี๋ยวตอนฝึกงานปีห้าจะได้ทำนะครับ แต่ในบางกรณีนะครับ หรือในบางโรงพยาบาลบางคลินิกเนี่ยเขาจะไม่มี vaginal speculum เราก็ต้องหัด basic เนี่ยเริ่มจากใช้มือ โดยที่ไม่ต้องใช้ vaginal speculum ไม่ได้ ข้อดีของการใช้ vaginal speculum ก็คือเราสามารถแหวกช่องคลอดได้นะครับ ให้มันมีความกว้าง เวลาเราสอดตัว cotton swab เข้าไป มันจะได้ไม่ไปโดนส่วนที่เราไม่ต้องการนะครับ แต่ถ้าเผื่อว่าบางโรงพยาบาลมันไม่มีขนาดหรือไซส์ตามขนาดสุนัขอย่างเช่นสุนัขขนาดเล็กมาก พวกปอมหรือว่าชิวาว่าขนาดประมาณสองโลเนี่ย ส่วนใหญ่ speculum จะไม่มีนะครับ ก็ต้องใช้มือนะครับ ต้องใช้มือ ก่อนที่จะสอด cotton swab ทุกครั้งนะครับ ให้จุ่มใน normal saline นะครับ ให้ชุ่มก่อนนะครับ วิธีการมี trick อยู่เล็กน้อยนะครับ ถ้าจะใช้นิ้วเนี่ยนะครับ พี่จะใช้นิ้วกลางนะครับ เป็นฐานยกวาว่าให้เพิ่มให้ให้ยืดออกมานะครับ แล้วก็เอาปลายตรงนี้นะครับ เปิดมันขึ้นไปให้สุดนะครับ แล้วใช้นิ้วนะครับสองนิ้วนะครับแหวกเดี๋ยวเราไปเรียนตอนปีหกอีกทีนะครับ เราจะเห็น clitoris fossa เห็นไหมครับ ตรงนี้ ถ้าเราไม่เปิดออกเนี่ย เราสอดเข้าไปทันทีเนี่ยบางทีมันไปติดที่ clitoris fossa พอติดที่ที่ clitoris fossa ตรงนี้หมาจะดิ้นรนมากเพราะมันเจ็บนะครับ แล้วก็ไม่ยอมให้ทำนะครับ แล้วเราก็จะได้เซลล์จาก clitoris fossa ไป เซลล์ที่เราอยากได้จริง ๆ แล้วควรจะเป็นส่วนของ caudal vagina เพราะว่าส่วนส่วนอื่นๆมาเนี่ยสามารถดูได้นะครับ เพราะมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามฮอร์โมนเหมือนกัน แต่ว่ามันอาจจะมีการปนเปื้อนด้วยความสกปรกของอย่างเช่นมี ยู บี เปิด urethral opening อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านด้าน ventral floor ของ vestibule นะครับ ซึ่งมันก็จะชะเซลล์บางส่วนที่ที่เราอาจจะต้องการออกไป หรือบางทีมันมีเซลล์จาก ยู บี ปนมา เพราะฉะนั้นเราทำยังไงก็ได้ให้ตัว cotton swab เนี่ยมันผ่านส่วนของ clitoris fossa ขึ้นไปนะครับ เพื่อให้ไปสู่ส่วนของ caudal vagina ให้ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นเวลาทำเนี่ยสอดผ่าน Dorsal commissure นะครับ เราตั้ง ตัว cotton swab ขึ้นให้บน มือซ้ายต้องดึง วอว่าให้ไว้ให้นิ่งนะครับ พอไปถึงสุดเนี่ย ไอ้เจ้าตัว cotton swab มันจะไปสุด มันจะไปส่วนเป็นส่วนโค้งที่จะโค้งลงประมาณ สี่สิบ องศา เราหมุนหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ดึงออกมาอย่างรวดเร็วไม่ให้ถูก ventral floor ให้มันพยายามถูกด้าน dorsal เอาไว้นะครับ เราก็จะได้ เซลล์ที่อยู่จาก caudal vagina ติดมานะครับ หลังจากนั้น เราก็จะใช้สไลด์นะครับ ทำการ smear นะครับ วิธีการ smear คือวาง ลงบนสไลด์เฉยๆ แล้วหมุนไปนะครับ ไม่กด ไม่กดแรงนะครับ ไม่ต้องกดแบบรุนแรงลงไปแค่วางนะครับ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนไป ตามแนวที่ ยังไม่มีรอยนะครับ ไม่ต้องกดลงไปอย่างแรง แล้วก็ไม่ต้องแบบเบามากจนแบบมันลอย ซึ่งบางทีมันจะไม่โดนนะครับ วางธรรมดาแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆ นี่คือการทำ vaginal smear นะครับ โอเค แล้วอย่าลืมนะครับ เอาตัวเมียลงได้ครับ อย่าลืมว่าการทำ vaginal smear เสร็จปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ต้องทำอีกอย่างหนึ่งก็คือ label สไลด์ ขอดินสอนิดนึงนะครับ โอเค หมาตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ ตัวเมียตัวนี้ชื่ออะไรครับ ลูกเกด อ่า ลูกเกดตัวนี้ชื่อลูกเกด ลูกเกดวันนี้วันที่แปด เดือนสี่ สองสองนะครับ label ไว้ทุกครั้ง เพราะว่า เวลาเราดูการเปลี่ยนแปลงสมมุติว่าอีกสองวัน เราจะมาดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงที่สอนไปแล้วเนาะว่า vaginal smear เนี่ยมันต้องดูการเปลี่ยนแปลงว่ามันมันเปลี่ยนแปลงไปตามฮอร์โมนเพศ ถ้าเราไม่ label เอาไว้เราจะหยิบสไลด์มาไม่ถูกเพื่อมาเปรียบเทียบกันเนาะเพราะฉะนั้นเรา label ก่อนแล้วเอาไปย้อมนะครับ เราจะใช้วิธีการย้อมด้วย Diff-Quik นะครับ Diff-Quik เนี่ยไม่ยากนะครับ ก็คือมีการ fix ในเมทานอลนะครับ มีการ เดี๋ยวพี่เพนหยิบมาให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวลองทำเลยนะครับ โอเค โอเค ปกติเมทานอลนะครับ ก็ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ ก็ สามารถคลิกลงไปนะครับทีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลา label ต้อง label ด้วย ดีที่สุดคือดินสอนะครับ ถ้าเป็นพวก marker ที่เป็น เป็น เป็นลักษณะของ ของละลายได้ในแอลกอฮอล์มันจะมีปัญหานิดนึงนะครับ สมมุติเนาะอันนี้ประมาณหนึ่งนาทีเรียบร้อยแล้ว เอาขึ้นมานะครับ air dry นะครับ air dry air dry นิดนึงนะครับ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้หนึ่งนาทีเรียบร้อยเนาะ air dry เพื่อไม่ให้ตัวเมทานอลเนี่ยมันไปปนเปื้อนกับพวก solution อื่นๆ solution A และ B ไม่งั้นทุกอย่างมันก็จะเจือจางไปเรื่อยๆเนาะพอ air dry จนค่อนข้างแห้ง สมมติว่านี่แห้งเรียบร้อยนะครับ ก็ โอเค เราจะใช้ solution A ซึ่งเป็นสีแดงนะครับ จุ่มนะครับ ขึ้นลงนะครับ ประมาณนะครับ สิบถึงยี่สิบ ครั้งนะครับ สมมติเรานี่คือ dip นะครับก็คือ dip quick สมมติทีนี้พี่พี่นับไปเรื่อยสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองอ่ะเอาสิบสองครั้งแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราจะล้างน้ำนะครับ เดี๋ยวพี่เพนจะเอาน้ำมาให้นะครับ โอเค ก็เป็นล้างน้ำสะอาดนะครับ จะใช้วิธีการ หยดลงในใช้ก๊อกน้ำแล้วหยดลงก็ได้นะครับ หรือจุ่มลงไปในถังน้ำก็ได้หลังจากนั้นนะครับ สะเด็ดน้ำดีๆนะครับ สะเด็ดน้ำดีๆ เพื่อไม่ให้มีน้ำปนเปื้อนมาบนสไลด์นะครับ หรือใช้กระดาษทิชชู่นะครับซับเพื่อให้ดูดน้ำที่มันยังติดค้างอยู่บนสไลด์ลงมาให้มากที่สุด แล้วจุ่มลงใน solution B นะครับ จุ่มลงใน solution B ส่วนใหญ่ solution B ก็จะใช้เป็นประมาณหนึ่งเท่าครึ่งหรือสองเท่า เมื่อกี้พี่นับสิบสองนะ อันนี้พี่จะนับยี่สิบสี่แล้วกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อ่า เป็นสองเท่าของ solution A นะครับ ประมาณนั้น มันใช้เวลาแป๊บเดียวมันถึงเรียก quick นะครับ ว่า dip quick ก็คือ dip แล้วก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ใช้เวลาสั้นนะครับ ปิดฝาพวก เอ่อ พวก jar ของ drying stain เนี่ยพวกนี้ให้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับ หลังจากนั้นซับนะครับ เราสามารถที่จะได้นะครับ เช็ดด้านล่างอย่าไปเช็ดด้านบนนะครับ แล้วก็วางไว้ให้แห้งนะครับเราสามารถเข้าไปตรวจ เอาสไลด์นี้ไปตรวจ เพื่อดูลักษณะ vaginal cytology ตามที่ได้พูดไปนะครับ เวลาตอนที่สอนไปเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถดูระยะต่างๆ ดูเซลล์เซลล์ชนิดต่างๆ จากการตรวจตรงนี้ได้นะครับ นี่คือขั้นตอนของการเก็บตัวอย่าง แล้วก็ทำ vaginal cyto นะครับ เราจะได้ทำลงมือทำกันเองนะครับ ตอนฝึกงานนะครับ ปี ห้า กับปี หก เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบนะครับ วันนี้ปฏิบัติการให้รู้ขั้นตอนว่าการทำแลบเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ไปลงมือ practice ตอนปี ห้า และปี หก เนาะวันนี้ปฏิบัติก็คือดูขั้นตอนการทำแลบว่าเราต้องทำอะไรอย่างไร แค่ให้รู้ตรงนี้เป็นเป็นขั้นตอนเป็น procedure ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จำไว้ว่าตอนปี ห้า ปี หก เราจะได้ทำตรงนี้นะครับ โอเค เสร็จสำหรับตัว เมียนะครับ เดี๋ยวจะเป็นตัวผู้นะครับโอเค เดี๋ยวพี่ฝุ่นเอาสุนัขตัวผู้เข้ามานะครับ
ต่อเลยไหมครับ
ปิดก่อนเลยครับ โอเค หยุดไลฟ์ก่อน